สวัสดีครับ ผมช่างต่ายนะครับจาก Smile ไอ ที นะครับ เอ่อ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง iMac นะครับ iMac ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบสลิมนะครับ อาการก็คืออย่างที่เห็นเลยครับ จอนะครับ ก็คือจอมันมีอาการเสียนะครับ เป็นเส้นเป็นลายนะครับ ก็คือมองอะไรไม่เห็นเลย ก็จะเห็นแค่ช่วงด้านบนนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำการเปลี่ยนจอให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มเลย อันนี้ผมแกะเครื่องไว้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวขอต้องปิดเครื่องก่อนนะ ก่อนที่ผมจะแกะจอใหม่ อ่า ผมปิดเครื่องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะแกะเทปที่ยึดออก โอเค ต่อไปผมก็จะอ้าจอออกมานะครับ แล้วก็จะปลดสายแผ่จอออก เรียบร้อยครับ เอาจอออกมาแล้ว ก็ทีนี้มันจะมีสายเป็นสายแพร่จอนะครับ ตัวนี้นะ กับตัวเซ็นเซอร์เนี้ย เดี๋ยวผมจะต้องถอดสองสายสองเส้นเนี้ย ไปใส่จอตัวใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดก่อน อ่ะนี่ครับ ถอดออกมาแล้ว เอาอะไร
คุณประวิตร macbook Pro
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้
ที่เขาไม่ได้ซ่อมอะเปิดไม่ติด
ที่ช่วยรับจอหน่อย ได้แล้วใช่ปะ เดี๋ยวผมจะเอาจอใหม่มาใส่นะครับ เราขออนุญาตแกะจอใหม่สักครู่หนึ่ง
ถ้ากล้องมันไม่ติดแล้วติดไม่ดี ถ้ากล้องมันติดแล้วถึงจะได้ดีกล้องมันติดแล้วติดกล้อง แต่ที่มันไม่เข้าของลูกค้าเนี่ย บอกคุณครู รับลูกค้าหน่อยนะ
อ่านี่ก็จะเป็นจอตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สายแพร่เข้าไปก่อน
ให้พี่อยู่ครับ มีเคสที่ที่เขา
แต่เมื่อวานใช้ก็เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัดแล้วมันเปิดไม่ติด
ก็คร่าวๆอยู่ต้องคุณต้องออกเครื่องมาก่อนไม่ได้ออกเป็นทีเนี้ยผมว่าเตรียมก่อน ก็ตัว
อือฮึ
แล้วเดี๋ยว
เป็นที่บอร์ดเหรอ
เซตไปอีกที ผมต้องลองเช็คดูก่อน
อ่า งานล้างมาอยู่เนาะ
เพราะว่า
เพราะก่อนหน้านั้น
ผมได้เปลี่ยนแบตไปสองตัว
ใช่ก่อนหน้านั้นมันใช้งานได้ปกติถ้าแต่ถ้าเกิดเป็นที่ตัวบอร์ดผมว่ามัน ก็คงจะงง
นะครับเดี๋ยว
ก็
ก็เบื้องต้นเดี๋ยวขอลองเช็คดูก่อน
ได้
แจ้ง
แล้วก็รบกวนเช็ค component อื่นด้วย
เสร็จแล้วครับ ผมเปลี่ยนสายแพร่จอเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองใส่หน้าจอเข้ากับตัวเครื่องนะครับ เราก็จะเปิดเทสดู
ขอเข้าเครื่องนิดนึงครับ
ตัวนี้หน้าจอจะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วเลย ตัวใหญ่ที่สุด ผมจะใช้เป็นเทปหนังไก่แบบนี้ยึดตัวหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ติดกาวจริงนะครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เพื่อจะเทสจอก่อน
แล้วกดหนึ่งสี่ตัว
เดี๋ยวลองเสียบสายแพร่จอดูครับ
อ่ะทีนี้เปิด
อาการล่าสุด แบตขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดดับนะคะ
ลงเหลือสิบเก้า
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดจอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจอ ใหม่จะเป็นยังไง
มีเคสป่ะพิม
มีไงพี่
อ่า ตอนนี้เราเห็น หน้าจอโลโก้ Apple ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเป็นจอเก่าเนี่ยก็คือจะไม่ขึ้นหน้าโลโก้ Apple นะครับ แต่จะขึ้นเป็นเส้น ก็จะเป็นเรื่องของอาการจอเสียนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนจอก็ เสร็จเรียบร้อยครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
เจ๊ลูกค้าฝากให้ มีลูกค้าแบบ
ก็เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวผมจะต้องทำการติดกาวรอบจอก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องเทสพวกเอ่อ กล้องแล้วก็สีตัวหน้าจอว่า เป็นปกติหรือเปล่านะครับ
ไม่เห็นโทรมา ไม่รับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะให้เข้าหน้า os ปกตินะครับ
อยากมาแน่
โอเคก็แสดงผลภาพเป็นปกตินะครับ
นี่หนัก
เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวเปลี่ยนตัวหน้าจอ
เดี๋ยวใช้ได้
iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Slim นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม แล้วไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ